สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือลัคนาราศีกุมภ์นะคะอ่ะวันนี้หมอน้องจะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับ ดวงความรักของคุณนะคะ ชาวราศีกุมภ์ก็มีพระราหูนะคะเป็นดาว ประจำตัว นะคะ หรือเป็นดาวประจำราศีนั่นเองนะ ดาวประจำราศีก็คือ เลขแปดนะคะ ก็คือจะเลขแปด Infinity นะคะ ที่เป็นดาวประจำราศีของคุณนะคะ ดาวโชคลาภนั่นเองเนาะอ่ะ ทีนี้ตอนนี้พระราหูทับลัคนาคุณอยู่ด้วยนะ ร่วมกับเสาร์นะคะอ่าแล้วเดี๋ยวปีหน้า อ่าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยพระเสาร์มันก็จะออกไปจากเรือนชะตาคุณแล้วเหลือแต่พระราหูที่เป็นเกษตราธิบดีก็คือมันอยู่ในเรือนของตัวเองถูกไหมอ่ะ โอเค ในเรื่องของคู่เนี่ยนะคะ เอ่อ ในปีหน้าเนี่ยจะมีดาวยกย้ายหลายหลายดาวด้วยกันนะ ชาว ราศีกุมนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ดาวพฤหัสเข้าเรือนคู่ของคุณนะ ไปจนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเลย สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสมีคู่ได้ ใครมีคู่อยู่แล้วมีโอกาสลงเอยได้ในช่วงนั้นช่วงนั้นมีโอกาสแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเนาะมีข่าวดีได้เนาะอืมหรือมีโอกาสที่จะตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก็มีโอกาสที่จะเลิกกับคนที่ไม่ชัดเจนไปแล้วก็ไปเจอคนที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ได้ด้วย คนโสดก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาหมายปองเราเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวหมอน้องจะเปิดไพ่ให้นะคะอ่าจะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังนะคะ คนมีคู่ครึ่งปีแรกครึ่งปีหลัง และคนโสดครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังนะคะอ่ะโอเค ในเรื่องของดวงดาวก็มีพอสังเขปเนื่องจากว่าดาวประจำ อ่า เรือนคู่ของคุณนะเป็นดาวอาทิตย์เนาะดาวอาทิตย์ตอนนี้มันก็ย้ายทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ หมอน้องจะไม่ได้แบบว่า ไปซอยอะไรที่มันแบบหนึ่งทีละเดือนทีละเดือนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะอ่ะเนาะค่ะทีนี้ จะดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลยใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนครึ่งปีแรกจะเป็นอย่างไรอาจจะมีเสียงรบกวนจากพัดลมอะไรแบบนี้บ้างนะ อืมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนครึ่งปีแรกหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้า The World เก้าไม้เท้าหนึ่งถ้วย Magician อืม ไพ่หกเหรียญแล้วก็ไพ่สิบถ้วย อืม มองว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนครึ่งปีแรกนะคะ ในบางคนคุณเจอคนเข้ามาแบบไม่ชัดเจนของคุณ อ่า ในปีหกแปดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว หรือบางคนเพิ่งจะเจอก็ได้นะ อืม เช่นต้นปีแล้วคุณเปิดคลิปหมอน้องขึ้นมาแล้วก็ <laughs> ปีหกเก้าแล้ว เออ แต่ที่หมอน้องถ่ายทำนี่คือปีหกแปดถูกไหมอ่ะ คุณเปิดมาเจอคลิปแล้วก็ปีหกเก้าปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะไปเจอใครที่เขาเข้ามาชอบคุณเลยแบบนี้ก็ได้ เหมือนเข้ามาช่วยเหลือ support อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มองว่าก็ต้องให้ระวังไปเจอคนแบบมีครอบครัวแล้วอะไรแล้วได้ด้วย เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณเนาะ บางในบางท่านเจอทางโลกออนไลน์โซเชียลอะไรแบบนี้ได้นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่หรือมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ แต่ว่ามองว่า อืม ให้ระวังเจอคนที่เจ้าชู้ปากหวาน คนที่แบบพูดไม่จริงอะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า ความสัมพันธ์ยังเป็นไปในลักษณะแบบเหมือนคุณต้องรอคอยหรือว่ายังตัดสินใจอะไรแบบนี้ไม่ได้เนาะ อืม ยังเพิ่งเริ่มเริ่มอะไรแบบนี้อยู่ หนึ่งถ้วย อ่า บางคนก็เหมือนแบบว่า อ่า เขาเรียกว่ากระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นี้แล้วอะไรแบบนั้นน่ะนะ แล้วก็รู้สึกชอบหรือรู้สึกรักแล้ว แต่ว่ายังมีกำแพงหรือว่ายัง เอ่อ มีสเปซอะไรแบบนี้อยู่นะคะ เออ เนื่องจากบางคนคุณอยู่ห่างไกลกันนะ <coughs> อืม เอาเป็นว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณก็เหมือนกับ ก็เหมือนแบบให้โอกาสอะ เออ ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าก็เป็นเพียงการเริ่มต้นอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า อาจจะมีการช่วยเหลือ support อะไรกันแบบนี้ก็ได้ อ่า แต่ก็อาจจะต้องระวังคนที่มาเหมือนมาหลอกให้เราเปย์อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะ อ่า ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ดูห่างไกลจากเรานะ อ่า คนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนที่คุณมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าเขาอะมีครอบครัวแล้ว เออ มันจะมีการตัดสินใจได้ว่าจะไปต่อหรือว่าจะจบ แต่ว่ามองดูว่ามันเหมือนจะมีการไปต่ออยู่นะ อืม มันเหมือนกับคุณพยายามที่จะยื้อไว้หรือเขาพยายามที่จะยื้อคุณไว้นั่นแหละนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือครึ่งปีแรกนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก็ยังยื้อๆกันอยู่อะไรอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ ครึ่งปีหลังคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างจะดีไหมเนาะ เออ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสมันย้ายเข้าเรือนคู่คุณถูกไหม เออ นะคะ <coughs> อ่า ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่ออกมาคล้ายๆกันเลยเนาะ อืม ไพ่ห้าถ้วยสิบดาบ ไพ่อัศวินไม้เท้า ไพ่แปดถ้วย ไพ่เอ็มเพรส อ่ะ หมอน้องมองว่านะ คุณจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยไพ่แปดถ้วยเห็นไหม เป็นไพ่ของการเดินออกมา เพราะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน อืม รักมันมีปัญหาเหลือเกินนะ เกินกว่าที่คุณจะ อยู่ในความสัมพันธ์นั้นได้ เพราะตัวของคุณเองก็ค่อนข้างที่จะตัวพ่อตัวแม่อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกัน Empress อะเออเนาะ คุณแบบมีศักดิ์ศรีคุณแบบ เนาะ ดูแลตัวเองได้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะ เอาเป็นว่าความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่คุณจะจบกับคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะเดี๋ยวนะคะไพ่สลับหัวสลับหางเยอะมากเลย อ่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะอ่าแต่ว่ามีโอกาสที่คนคนนั้นเขาจะเข้ามาง้อคุณได้เหมือนกันเนาะก็ต้องระวังความใจอ่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอืมจะมีหนุ่มรูปงามสาวสาวรูปงามเข้ามาจีบคุณนะคะอัศวินไม้เท้าอ่าเขาจะ เข้าหาคุณนะอ่าหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่ว่าคุณตัดจบกับเขาเนี่ยแหละมีถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณเขามีการเดินทางมาหาคุณได้นะอ่าแล้วก็ เอ่อเนี่ยจะมีการเข้ามาหาคุณเข้ามางอนง้อคุณขอเริ่มเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ตัวของคุณเองรู้สึกว่ามันเจ็บแต่จบแล้วอะมันดูสะบักสะบอมมันแบบว่า เอ่อถ้าเธอไม่ชัดเจนกับฉันฉันน่ะตัดสินใจที่จะตัดเธออย่างแน่นอนไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะแต่ไพ่ห้าถ้วยมันก็เป็นอะไรที่ดูเหมือนกับก็ยังเสียดายอยู่เนาะแต่ว่าก็ <coughs> ทำไงได้นะคะอ่ะ ในเมื่อเขาไม่ชัดเจนกับเรา นะคะแต่เขาจะมาตามคุณนะเป็นช่วงเวลาของการห่างเหินที่คุณเหมือนตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วอะไรแล้วอะ Empress ก็คืออ่ะ ฉันก็สวยก็หล่ออะทำไมฉันจะต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ถูกไหมอ่ะ อ่าประมาณนี้นะคะ อืม ทีนี้เราไปดูคนที่มีคู่คนที่มีคู่กันบ้างคนที่มีคู่แล้วนะอ่ะหมอน้องใช้ไพ่ชุดนี้ในการทำนายนะคะ เอ่อ ครึ่งปีแรกลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมนะสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ คนมีคู่แล้วครึ่งปีแรกโอ้ เนี่ย เจ็ดดาบเจ็ดดาบขึ้นมาเออไม่ใช่เจ็ดดาบห้าดาบขออภัยนะคะ ควีนถือดาบไพ่หกไม้เท้า Empress ขึ้นมาเหมือนกันเนาะอาจจะเป็นไพ่คนละชุดกันสามถ้วยไพ่ Temperance ไพ่ควีนถือเหรียญไพ่เก้าถ้วยอืม ไพ่ห้าดาบคุณมีปัญหา อืมคุณจะมีปัญหากับคู่ครอง นะคะเอ่อหรือไม่ก็ในบางท่านคุณโดนแบบหักหลังอะไรแบบนี้ได้เลยนะหรือเราไปจับผิดอะไรไปเจออะไรผิดปกติอะไรแบบนี้ได้คุณอาจจะเลือกที่จะเหมือนหันหลังให้เขาหรือเลือกที่จะเหมือนแบบบางคนแบบตัดจบอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะหรือว่ามีการสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ ที่แบบเอ่ ชัดเจนอะเนาะอ่ามองว่าคุณจะชนะนะ <laughs> เนื่องจากว่ามันขึ้นไพ่ไพ่ ช่อมะกอกขึ้นมานะคะการที่คุณทำออกไปแบบในลักษณะแบบนั้นมันจะทำให้คุณชนะเนาะ The Empress แล้วก็ไพ่สามถ้วยอ่ะมีโอกาสที่เขาจะทำตัวคู่ครองของคุณทำตัวดีขึ้นและปรับปรุงตัวอะไรแบบนี้ได้นะคะมีการคืนดีกันได้อย่างแน่นอนนะและตัวของคุณเองถึงแม้ว่าจะมีคู่แล้วมันก็อาจจะมีคนเข้าเข้าหาคุณหรือเข้ามาชอบคุณอะไรแบบแบบนี้อีกอ่ะคือคือคุณก็ไม่ได้แบบว่าแคร์อ่ะถ้าคู่ของคุณอ่ะอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีใส่คุณนะคะอืมมันจะมีเหมือนการทะเลาะกันอาจจะมีทะเลาะมือที่สามได้หรือว่ามีการหักหลังอะไรกันได้หรือทะเลาะเฉยๆก็ได้เหมือนกัน นะคะอ่ะแล้วตัวของเราเลือกเลือกที่จะเหมือนกับว่าเอ่อ เลือกที่จะแข็งใส่เขาเนาะอ่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะแต่หมอน้องก็มองว่าคู่ของคุณก็มีโอกาสที่จะง้อขอคืนดีหรือปฏิบัติกับคุณเหมือนเหมือนเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ อย่างดีเลยทีเดียวนะถ้าคุณมั่นใจในตัวเองและคุณรักตัวเองนะทีนี้ คนที่มีคู่แล้ว ชาวราศีกุมโอขออภัย เดี๋ยวนะไพ่ตก คนที่มีคู่แล้วครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไรนะคะ หมอน้องขอไพ่ อืมคนที่มีคู่แล้วครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงไพ่ The Fool ขึ้นมาไพ่ The Sun เก้าถ้วยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่าคิงถือเหรียญ ไพ่สี่เหรียญไพ่เก้าเก้าไม้เท้าอืม เวียนหัวเนาะ <laughs> ไพ่กับหัวกับหางไพ่สิบถ้วย เอ่อไพ่เก้าไม้เท้าอ่า หมอน้องมองว่าคนที่มีคู่แล้วครึ่งปีหลังเลือกที่จะประนีประนอมเนาะเออเลือกที่จะประนีประนอมแล้วก็จะดูดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ก็จะดูมีความสุขมีความแฮปปี้อยู่นะคะอ่ะสำหรับใครที่คู่ของคุณดูแบบลันลาอะไรแบบนี้มันก็เหมือนกับคุณก็ปล่อยให้เขาดูเป็นอิสระมากขึ้นนะคะอ่า โดยที่ตัวของคุณก็แบบเอาตัวเองเป็นเป็นที่ตั้งเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมองว่าความสัมพันธ์ยังต้องเหมือนยื้อๆเอาไว้อยู่ในบางคนอาจจะยื้อไว้เพราะครอบครัวก็ได้นะคะไพ่ไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะอ่ะให้ระวังในเรื่องของการพูดคุยเจรจาอะไรแบบนี้หรือการใช้อารมณ์อัศวินถือดาบขึ้นมาสี่เหรียญคือไพ่ของการที่ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ move on ไปไหนและก็อาจจะยังไม่ได้เดินหน้านะคะอืม แต่ส่วนสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันหมอน้องว่ามันก็ก็ยังให้อิสระแก่กันอยู่นะอ่าความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะอ่าฮะ แล้วก็ การแต่งงานยังมีการเลื่อนออกไปนะอ่า ทีนี้ชาวกุมเนี่ยแต่แต่ว่าถ้าเกิดดูตามดวงดาวแล้วอ่ะยี่สิบตุลาคมถึงหก เอ่อยี่สิบตุลาคมหกเก้านะคะถึงเก้ากุมภาเจ็ดศูนย์ใช่ไหม อืมมันมีการลงเอยกันได้อะไรแบบนี้ถูกไหมคะอ่าแต่ว่าก็อาจจะมีการ delay อะไรแบบนี้ได้เหมือนกันมีโอกาสที่จะลงเอยแต่งงานได้นะแต่ว่ามีมีการ delay อะไรแบบนี้นะคะอ่าฮะ เรื่องการเงินจะจำเป็นที่จะต้อง save คู่ของคุณกับคุณต้องต้อง save เงินอะไรแบบนี้ไว้นะคะอ่ะ สำหรับคนที่จะแต่งงานกันเนาะอ่ะ อาจจะเหมือนกับว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะปาร์ตี้สละโสดอะไรก่อนที่จะที่จะแต่งงานก็ได้มันดูแล้วเหมือนกับว่ามันขึ้นไพ่ The Fool ที่เป็นไพ่ของคนที่แบบยังรักอิสระอะไรอยู่แล้วก็ยังเหมือนกับเนี่ยเห็นมาเก้าถ้วยอ่ะเออยังอยากเช็คเรตติ้งยังอยากจะทำอะไรที่มันเรายังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ก็ได้อาจจะหมายถึงตัวเขานะคะอ่าหรือตัวคุณก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นการแต่งงานอาจจะมีการ delay ออกไปอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมแต่ก็ยังยื้ออ่า ครอบครัวไว้อยู่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนาะอ่าอันนี้ก็คือคนที่มีคู่ในครึ่งปีหลังนะอืม ต่อมา <laughs> รวดเร็วทันใจมากเลยเราไปดูคนโสด คนโสดนี่ตื่นเต้นกว่า คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่อีกนะเนี่ยอ่ะ คนโสดนะคะคนโสดหมอน้องเอาไพ่หกใบพอนะคะ เนื่องจาก detail อาจจะน้อยกว่านะ รายละเอียดน้อยกว่า คนโสดชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมครึ่งปีแรกสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะ เจ็ดเหรียญเก้าเหรียญ Seven of Swords นะคะ สิบเหรียญ อัศวินถ้วยหกถ้วยไพ่หกเหรียญอืม มันมีเหมือนคนเข้ามาได้เหมือนกันเนาะอ่า มันมีคนเข้ามาชอบคุณได้เหมือนกันนะ ครึ่งปีแรกคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนเก่าๆดึกดำบรรพ์อะไรกลับมาเลยก็ได้นะคะอ่าเหมือนยุคไดโนเสาร์อะไร <laughs> กลับมาอะไรประมาณนี้หรือเป็นรักต่างวัยอะไรแบบนี้เข้ามาอ่าทำให้คุณหัวใจกระชุ่มกระชวยเลยก็ได้คือมันขึ้นอัศวินถือถ้วยรูปร่างหน้าตาดีอะไรแบบนี้ด้วยนะซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกเอ่อ Seven of Swords อะเราแต่เราดูไม่ค่อยไว้วางใจมันเหมือนกับประมาณว่า เออวิตายแล้วทำไมคนหน้าตาสวยหล่ออย่างนี้ โปรไฟล์ดีแบบนี้ถึงมาชอบเราอะไรประมาณนี้เนาะอ่าแล้วตัวคุณเองก็ยังเหมือนกับดูดูอยู่เออไอความไม่ไว้วางใจของคุณเนี่ยนะคะอ่าก็ยังดูดูอยู่แล้วก็มองว่าอ่าก็ยังครองความโสดอยู่เนาะเก้าเหรียญอยู่คนเดียวดีกว่านะคะอืม เพราะคุณต้องการความมั่นคง คนที่ดูมีความมั่นคง มีโอกาสที่คนคนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือ support อะไรคุณ อ่า เข้ามาวุ่นวายในลักษณะแบบทำมาเป็นดูแลอะไรคุณแบบนี้ก็ได้นะ แต่ก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า ไม่ค่อยชัดเจนก็ได้ หรือคุณยังสงสัยในตัวของคนคนนี้อยู่นะคะ อ่ะ มีคนเข้ามาได้นะ คน คนโสดครึ่ง ครึ่งปีแรกนะ ชาวลัคนาราศีกุม ทีนี้ครึ่งปีหลังคนโสดจะเป็นอย่างไร อ่ะ ทีนี้เรา เราทำนายไปแล้วมีโอกาสคนเข้ามาได้ ทีนี้คนโสดครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไร ไพ่ คิงถือเหรียญหนึ่งไม้เท้า Emperor ไพ่เดท ไพ่คิงถือไม้เท้า ไพ่ห้าเหรียญนะคะ อ่ะ อืม ในบางคนความสัมพันธ์ เหมือนมีการเริ่มต้นใหม่นะ อ่า ในช่วงครึ่งปีหลังนี่อาจจะมีคนที่ ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรแบบนี้เข้ามาชอบคุณได้ชาวต่างชาติได้นะคะ ไพ่ไพ่เดทมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกในลักษณะว่า อาจจะเป็นคนที่เคยหย่าร้างอะไรแบบนี้มาได้ หรือว่า เอ่อ คุณจบความสัมพันธ์กับอีกคนนึงมา แล้วก็คุณไปเริ่มต้นใหม่จะเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ อ่า คนที่คุณจะชอบอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นคนคนที่ดูมี power เออ หน้าที่การงานดี ตำแหน่งดีอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ อืม เขาจะมีการ take action เข้าหาคุณชอบคุณนะคะ ไพ่ห้าเหรียญ แต่ก็ เอ่อ คุณก็อาจจะยังเหมือนกับ มันยังเติมไม่เต็ม อาจจะเป็นในเรื่องของระยะเวลา หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นได้นะ สำหรับใครที่จบความสัมพันธ์ใน ครึ่งปีแรกไป อ่า เนาะ ไตรมาสที่สองนี้คุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ อ่ะ ได้เหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หมอน้องด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนคลิปหมอน้องนะ อืม นะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยจะทำคลิปในตุ๊บยู <laughs> ใน YouTube เนี่ยน้อยเนาะ อ่า ในอยู่ใน YouTube เนี่ยน้อย เนื่องจากว่าไปช่ำทำไอ้ช่องอะไรอะ ที ที นะคะ อ่า แล้วก็ในตอนนี้ก็จะพยายามมาทำคลิปให้เยอะขึ้นนะคะ อ่ะ โอเคนะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับหมอน้องก็ติดต่อมาได้เลย จะให้ ไลน์เอาไว้นะคะ แต่อันนี้ก็ดูค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละนะคะ นอกจากใครมีปัญหาอะไรที่มันแบบว่ายิบย่อยอะไรแบบนี้เนาะ อ่า ก็เข้ามาดูได้นะคะ โอเค ใครที่ยังไม่ได้ผูกดวงก็ ลองไปผูกใน ช่องเอ่อไม่ใช่สิเว็บไซต์นะคะ ต่างๆที่เขาให้ผูกให้ผูกฟรีนั่นแหละนะอืมเราจะได้รู้ว่าลัคนาราศีอะไร แต่ทีนี้คุณต้องมีเวลาเกิดที่ชัดเจนด้วยนะคะ เขาจะให้ใส่วันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่ชัดเจนอ่ะนะเราจะมาดูซิว่าราศีเราอ่ะเป็นราศีอะไรกันแน่นะคะ เป็นลัคนาราศีอะไรกันแน่เนาะอ่ะเวลาที่เราผูกดวงหาลัคนาแล้วเขาจะเรียกว่าลัคนาราศีเขาจะไม่เรียกราศีแล้วเนาะอ่ะประมาณนี้แต่ใครไม่มีเวลาเกิดที่ชัดเจนคุณก็ดูแบบตะวันตกไปเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะคะอ่ะโอเค วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ